เรามาถกกันต่อเกี่ยวกับ เจ้าไอ้นี่ เขาเรียกอะไรนะ เมนู narration อ่ะเขาเรียกอะไรนะ ไอ้
เอ่อ
ฟังก์ชันสำหรับคนตาบอดอะ เฮ้ยเฮ้ย
ใช่อ่ะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวจะต้องบอกก่อนอันนี้ไม่ได้บูลลี่นะไม่ได้บูลลี่นะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับไม่ได้บูลลี่ <laughs> แต่คืองงจริงๆว่ามันไว้ทำอะไรวะ เชื่อใครรู้ก็บอกกันหน่อยแล้วกัน ไอ้เหี้ยอันนี้ถึงฝากถึงท่านผู้ชมเลยนะ
คนอ่านหนังสือไม่ออกเปล่า
โอเค อัน นี้คือจบระหว่างท่านผู้ชมแล้วคือฝากท่านผู้ชมบอกหน่อยใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อย
โอ้โหย
นะครับว่าไอเมนู narration อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย ไอเหี้ยเนี่ย อ้าวมันอยู่ไหนนะเนี่ยเมนู narration เนี่ย enable and disable menu narration มันคืออะไรใครรู้อธิบายให้กูฟังที
ก็แค่เสียงเมนูเฉยๆเปล่า
ตัว เสียงเมนูเชื่อพี่แต่แม่งบ่นไม่หยุดเลยนะไอ้เหี้ยเมนูเหี้ยเนี่ย
ใช่ไหมใช่ไหมแล้วก็มันเป็นเสียงแบบเสียงหุ่นยนต์เลยอะ
ใช่ เออแล้วเป็นเสียง Siri เวอร์ชัน Play 4 อ่ะ
อธิบายไง
โคตรเหี้ยคือแบบจะเอาผู้หญิงเสียงเพราะๆน่ารักน่ารักมาพูดก็ไม่ได้นะต้องแบบดีตัวตัวฉันตัวตัวฉัน
โอ้ย เซตติ้ง ไอ้
เออเออเออแบบ field of view setting display that this accessibility เด็ดเหี้ยแม่งพูดไม่หยุดเลย เฮ้ยพี่
ปืนร้อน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 
ต้องหลบหน่อยอ่ะ
ร้อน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 จีเลยร้อนจี
ไอ้สัตว์มึงเห็นรถถังไหมล่ะ
แปร ไอ้เหี้ยเอ้ยร้อนไวชิบหายเลยสัตว์
เออ support air support
แปร มองไม่เห็นปาน
โอ้ยโอ้ย
โอ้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 เฮ้ยพี่ถามก่อน เวลาเครื่องจะตกออกเครื่องยังไง
สี่เหลี่ยมค้างสี่เหลี่ยมค้างพี่สี่เหลี่ยมค้าง
ไม่ตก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 
อ๋อไม่ตกใช่ไหมโอเคไว้ใจไว้ใจ ไม่ใช่ <laughs> ทำไมหัวเราะกันนะ
เชื่อใจกูที่ขับฮอนชีวิตเอ้า
เฮีย damage แม่งเบาแต่เฮ้ยเฮ้ย
พี่
เชื่อไงก็เชื่อใจไงเฮ้ยแล้วเปลี่ยนที่นั่งอ่ะเปลี่ยนที่นั่งไง
เอ็กครับเอ็กเอ็กเอ็ก
อ๋อเอกอ่ะ อ๋อเป็น passenger ได้ว่างั้น แปร
พี่เวทสวยพี่เวท
ไอสัตว์เอ้ยยิงไม่โดน
โอ้ย
อยู่นิ่งๆไม่
ลูกระเบิดยิง
ไม่ยอมแพ้กระสุน
ได้อยู่นิ่งๆไม่โดน
ยากยาก
ไม่หมดเอ้ยบนเนิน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 
ยิงเนี่ย
เนินไหนวะ เนี่ยหาไม่เจอ แปะ เฮียไม่มีความแม่นเลย mark ยังไงอะ
L R หนึ่งครับ
อันหนึ่งอันหนึ่ง
R หนึ่ง
ไอ้เหี้ยกู assist ไม่หยุดเลยวะ
กูหลบกูขอหลบลูกปืนบ้างเลยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
กู assist อีกแล้ว ยิงไล่อยู่ยิงไล่อยู่อุ้ยอุ้ย
โอ้เชี่ย
โอ้
mayday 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 หลบหลบโอ้โหไอ้เหี้ย speed drift
ถอยเลย
สละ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 
ต้องสละเหรอ
ยัง ไม่ความได้อยู่
ว่า
คนแม่งจ้องยิงเรานะเลย
โดน เพราะเรามันคือกองบินกิ๊กก๊อกไงพี่
เปิดเพลงเนี่ยเหรอพี่
กองบินกิ๊กก๊อก ไอ้เหี้ยนี่มันไอ้นี่มันเพลงเลเก้วะใครเปิดเพลงเลเก้วะไอ้เหี้ยเปลี่ยนเพลงดิเชื่อผมพี่ไปอยู่
เปิดเพลงได้ เปิดเพลงแล้ว นี่มันล็อกกูอีกแล้ว
โอ้โหเฮ้ย mayday mayday โอ้ยโอ้โหโอ้โหตาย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 
ยัง
เปิดเพลงเลเก้ดิพี่
ดูอ่ะเมื่อกี้
เพลงเลเก้อยู่ไหนเอาเพลงเลเก้มา เออ แต่ตึงตึงแต่ตึงตึงตึงเออ
ผมไม่แล้วผมเป็นปืนเนื้อปืนขวาด้วยอ่ะ โอ้ที่ถูกที่ผิดปะเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเฉียดพื้น
ไอ้สัตว์รถถังกูโอตา
ข้างหน้า
มาดีตัวระเบิดอะตัวระเบิดอะ
ตายห่าเวน
ไปเราจะลุย
บอกเลยตัวระเบิด
ตายให้หมดตายให้หมด
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ยิงอยู่ยิงอยู่
พุทินพุทิน
นี่ไงนี่ไงแตกแตกปืนมันโหดจังวะ
มาเด้มาเด้โหดอะไรรถกูโหดไอ้สัตว์
ขึ้นบนเหรอขึ้นบนเหรอขึ้นบนไหนน้องเฮ้ยมันย่อพี่มันย่อมันจะเป็นมิดมันจะเป็นใครยิง
วิ่งไปไหนล่ะมึงวิ่งไปไหนล่ะไอ้สัส มึงจะวิ่งไปไหน
ใครลองของนี่ตดพังตัวตดพังตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยมันยิงมามันยิงมา
พี่ออกสโมองนะบ้าผมยิงได้อยู่โอเค ถ้ามันจะโผล่มา
อุ้ยระเบิดโอ้โอ้โอ้
โอ้ EMP โดนด้วย
โอ้โอ้ช็อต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 
พี่เบสรถถังมาพี่เบสถอยถอย
ชิบหายพี่จะพังจะพัง โอ้
โอ้
เอารู้เรื่องมากูเล่นของใหญ่มาเมื่อกี้เล่นปืนกิ๊กก๊อกเยอะเกินไปคราวนี้ปืนใหญ่อัดอากาศ เตรียมตัวได้เลยมันยิงคนได้ไหมพี่ปืนเนี่ยพี่ทำไมผมยิงแล้วมัน
ได้
ไม่ทำ damage เลยวะมันคือที่อะไรวะสรุปปืนนี้มันคืออะไร
แล้วจะพังแล้วจะพังแล้วไอ้เหี้ย
เราจะตาย
โอ้โห
โอ้
ลงไม่ทัน
ช่วยแล้วสหาย ยิงมั่วไปหมดเลย
เรียบร้อยลาก่อน
ตาย เปลี่ยนปืน ยิง
ไม่ยิงหน่อยแบบไม่ยิงหน่อยแบบ
ปับปับ ปับปับ
เอาดิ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 กูลงอ่ะกูลงแล้วกูเป็นหน่วยต่อต้านรถถังอ่ะ
นี่ไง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 ไอ้ซอดไอ้ซอด
ปัญหาปะล่ะ
นี่ไง
เจาะกูเจาะกูเจาะ
โอ้
เดี๋ยวเอาอ่ะ
โอ้ยได้อยู่หมอครับ
ฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้
หมอตายหมอตาย เอาเหี้ยศพ
เบสขออินซูลินหน่อย โอ้บอทชุบแล้วพี่
เอาวิ่งได้แล้วเว้ย มา
อยู่ไหนวะ
หมอช่วยเองเคลียร์
พี่เบสพี่ไม่สนใจผมเลยอ่ะ
กูไม่มีอินซูลิน
บอทชุบผมสองรอบแล้วพี่
กูไม่มีอินซูลิน
เฮ้ย พี่มันยิงยาให้ตัวเอง
มันชุบได้พี่
ตอนกูไปมึงไม่ตายแล้วอะ
เฮ้ย
ตอนกูหันไปมึงไม่ตายแล้วอะ
ลุย โอ้เฮียลุยไหมล่ะมึง
รถถังเวน
โคตร top form โคตร top form
โอ้โหพี่ตรงนี้ MG อย่างโหดอะถ้าเล่น MG อะอย่างมันอะ
เออดีเพื่อน
ตับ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 เลยอะ
โอ้ย
ถังรถถัง
ผมเป็นคนทางเว้ยผมโอ้เฮียผมเองวะนะมึง
ผมปกป้องเนื้อเอซ้ายเองพี่ เฮ้ยเอโดนยึดเฮียเอโดนยึดมาเสริมแล้วครับมาเสริมแล้วอันนี้ปืนอะไรอะ
ผม MG ดีกว่าวะ ผมลงดีกว่า
shotgun
น่าจะยิงได้เยอะกว่า
โอ้ยเหี้ยรถถัง
ผมลงดีกว่า <laughs> ลงด้วยมันยิงให้ตัวเองได้ป่ะปืนเนี่ย อ๋อ
ไม่ต้องเปลี่ยนห้อง นะให้ห้องให้เวลามันนับถอยหลังไปเองแล้วมันจะไปห้องถัดไปเลย
Next object capture เฮ้ยมันคุณลุงตามาโยนี่มา โอ้พี่ตีเราที่สี่
เนี่ยไม่ต้องไปกด
ยิงไล่มัน <laughs> ยิงผิดพี่ นี่ไง
เออโอ้ยเหี้ยโอ้
นี่ไง เต็มเต็ม
ยแอบก่อนแอบไปแล้ว
เต็มเต็มเป็นไงล่ะเป็นอยู่ไหนกันครับโคนิจิวะ
เขาบนเขา
แป๊ว โอ้โห เน้นเน้นตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นอะไรตรงนั้นอะไร โอ้โห
ไปเป็นชุดเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย เออ
โดนเลย
คือสกัดขาโดนสกัดดาวรุ่งหุยยัดเลยยัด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 
ตายตายรถถัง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 
โศกนาฏกรรม ปิ้วนี่โดน โดนอันนี้โดนจริงยัดเลยยัดวัดกับแม่งดิวัดกับแม่งดิมึงมาดิมึงจะหนีไปไหน
เราจะแพ้เลย
เอ้ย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 
เราจะแพ้เลย
โอ้
อย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้น
ย
นี่โดนโดน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ รถถัง
ผม
รถถัง
โอ้มาก่อน
ต้อง
นั่นอะไร ช่วยกันช่วยกัน บุกไป ไหนวะ อยู่ไหน
ไม่ต้องกลัว
ตาย
ก่อนแล้วยิงหอ
หมอเบสหมอกร รีคอย นี่อะไร เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห
ปล่อยตายเรียบร้อยนะ
ลองของอ่ะ
ข้างล่างมาเยอะข้างล่างมาเยอะ
ลองของอ่ะ โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยกระสุนพรุนแล้วมั้งเนี่ยเต็มตัวไปหมดเลยไอ้เหี้ยตะกั่วเนี่ยลุกแล้วลุกอีกลุกแล้วลุกอีก
เยอะเลยวะ
ไหวปะ โอ้มันชนเพื่อน
ทางรถทางรถทางรถทาง
เราตาย เฮ้ยผมจะจัดการไม่ได้
เอา Ranger มาดีกว่านะวะ หมูหมูอะ
Yes sir เอาดิเอาดิ
แม่งเล่นสไนกัน
สกอร์ยังไม่ได้โชว์ สกอร์ยังไม่ได้โชว์มาวลิกเลย
โอ้ใช้เวลาแค่14นาทีเองโคตรประหยัดอะเป็นอะไรที่แบบประหยัดมาก Most Machine Destroy Most Objective Capture Most Kill โห38เลยเหรอ